สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับในขณะนี้เราก็จะยังคงอยู่ในสถานการณ์ที่ปั่นป่วนของรัสเซียกันต่อไปนะครับถึงแม้ว่าทางนายปูตินนั้นจะได้ออกมาประกาศว่านี่ไม่ใช่การก่อกบฏหรือว่าทำการรัฐประหารนี่เป็นแต่เพียงการเดินทางประท้วงเพื่อความเป็นธรรมสำหรับทหารของเขานะครับแต่อย่างไรก็ตามประธานาธิบดีปูตินนั้นก็ได้ออกมาประกาศว่ากองกำลังวากเนอร์นั้นได้ก่อกบฏด้วยอาวุธซึ่งถือได้ว่าเป็นการทรยศนะครับทางนี้เขาได้สั่งให้ฐานหลักของทางรัสเซียนั้นได้เข้าทำการปราบปรามกองกำลังวากเนอร์อย่างเด็ดขาดครับและในขณะนี้กองกำลังหลักของทางรัสเซียนั้นก็ได้มีการเสริมทหารเข้ามายังกรุงมอสโกเพื่อตั้งรับการรุกของทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปและเพื่อเป็นการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในเมืองหลวงของทางรัสเซียครับพร้อมๆกันนี้พวกเขายังได้ทำการนะครับปราบปรามกำลังทหารวากเนอร์กรุ๊ปที่สำนักงานใหญ่ของวากเนอร์ในกรุงเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเพื่อเป็นการตัดไฟแต่ต้นลมนะครับซึ่งเราก็คงต้องรอดูกันต่อไปว่าจะมีการประทะกันเกิดขึ้นระหว่างกำลังหลักของทางรัสเซียและทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปหรือไม่นะครับเพราะว่ากำลังของทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปเองก็มีความชำนาญในการรบในพื้นที่เมืองเป็นอย่างมากและมีประสบการณ์การรบสูงครับส่วนทหารอีกกลุ่มหนึ่งของทางรัสเซียนั้นก็ได้ออกไปตั้งด่านบริเวณเส้นทางโวโรเนตมุ่งหน้าสู่มอสโกนะครับซึ่งทางนี้จากช่วงเช้านั้นก็มีรายงานว่าเกิดการประทะกันขึ้นและมีการยิงกันนะครับทำให้รถกระบะของทางวากเนอร์กรุ๊ปที่ติดปืนกลมานั้นเกิดการระเบิดเสียหายขึ้นส่วนเฮลิคอปเตอร์โจมตีของทางรัสเซียนั้นก็ถูกทางการของวากเนอร์กรุ๊ปนั้นยิงร่วงลงมาครับแต่อย่างไรก็ตามนายพิโกชินนั้นก็ได้ออกมาปฏิเสธในเรื่องนี้เพราะว่าเขานั้นไม่เชื่อว่ากองกำลังทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปของเขาจะเป็นผู้ยิงเฮลิคอปเตอร์ลำดังกล่าวตกลงมาครับ ซึ่งหลังจากที่ประธานาธิบดีปูตินได้ออกมาประกาศเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมมันก็ได้บ่งชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่านี่ไม่ใช่การเตรียมกันหรือว่าการเล่นละครระหว่างวากเนอร์กรุ๊ปและกองกำลังของทางรัสเซียนะครับเพราะว่าโทษของการก่อกบฏในรัสเซียนั้นมันมีโทษรุนแรงถึงขั้นประหารชีวิตสถานเดียวเท่านั้นครับ ซึ่งนี่ก็ถือได้ว่าไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับคุณผู้ชมเพราะว่านายพิโกชินเองก็มีกองกำลังอยู่ในมือราวๆ สองหมื่นห้าพัน นายแล้วก็ได้ประจำการอยู่ที่แคว้นลอสตอฟนะครับนอกจากนี้เขายังได้นะครับกำลังของรัสเซียบางส่วนที่แปรพักเข้ามาสนับสนุนเขาด้วยและเรื่องนี้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารนั้นก็ได้ให้ความคิดเห็นไว้ว่าเราต้องรอดูอีกประมาณสิบวันครับหากว่าทางการของรัสเซียนั้นไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์กบฏของรัสเซียในครั้งนี้ได้ ก็อาจจะทำให้กองทัพของรัสเซียนั้นต้องพ่ายแพ้สงครามในยูเครนไปเลยครับ และถึงแม้ว่านายพลสลูวิคินหรือว่านายพลอามาเกดดอนนั้น ซึ่งเขาก็มีความสนิทชิดเชื้อกับกองทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปนะครับ จะพยายามประสานรอยร้าวระหว่างกองทัพหลักของรัสเซีย และกองทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปให้นายพิโกชินนั้นเชื่อฟังประธานาธิบดีของรัสเซีย พร้อมยอมรับผู้บัญชาการทางการทหารของมอสโก และนำกำลังทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปนั้นกลับไปยังฐานของตน แต่ทว่าในปัจจุบันนี้มันก็ไม่ทันแล้วครับ โดยนายพิโกชินนั้นได้ออกมาประกาศผ่านเทเลกราฟว่าเขานั้นพร้อมสู้ตายในการทำศึกครั้งนี้ครับ สำหรับกองกำลังของนายพิโกชินนั้นก็ถือได้ว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของการรบ และเป็นหัวหอกที่สำคัญของกองทัพรัสเซียในการรุกเข้าไปที่เมืองโซเลดา และสามารถยึดเมืองบักมุตในที่สุดครับ แต่อย่างไรก็ตามเขานั้นก็มักวิจารณ์การทำงานของนายซอยกูอยู่ตลอดเวลานะครับ ว่าไม่มีความสามารถและคอยชอบกลั่นแกล้งกองทหารของเขา โดยไม่ยอมส่งเสบียงอาวุธให้กับกองกำลังทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปครับ และนี่ก็คือศึกภายในครั้งใหญ่ของทางรัสเซียอย่างแน่นอนครับ หากว่าประธานาธิบดีปูตินนั้นไม่สามารถปราบกบฏวากเนอร์ได้ โอกาสที่กองทัพของรัสเซียจะแพ้กองทัพยูเครนสำหรับการรบนอกบ้านนั้นมีอยู่สูงอย่างแน่นอนครับ และถ้าหากว่ามีความเคลื่อนไหวอย่างไรต่อไปนะครับ แอดมินก็จะนำรายงานข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องนี้มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบอย่างทันท่วงทีต่อไปครับ